ครับ เอาละครับ เห็ดระโงกขาว เอาเร็วๆ เลยครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับ นี่ก็ นี่ได้กินแกงเห็ดระโงกแล้ว เลย เห็ดระโงกครับ เก็บใส่เลยก่อนบ่ ค่อยไปตายก็ได้ดอก
นะ เพราะว่า
บ่ทัน คนหลายแฮงครับมื้อนี้ครับ
ฝนมันตก คนมาแต่เช้า
คนหลายแฮง ระโงกเหลืองครับ ออกแล้ว แบบนี้ ขึ้นไปเรื่องๆ เอาเลย เดี๋ยวเห็ดผึ้งกระเบ้า เห็ดระโงก นี่ครับ ไข่ใหญ่ๆ ครับ โอ้โห ขาวอะ หนาๆ สิ ได้ไข่ครับมื้อนี้ มื้ออื่น มื้อแลงมื้ออื่นแล้วจะไปบ้าน ครับ ดอกงามอยู่ นี่ครับ เห็ดเผิ้งขจรดำครับ เห็ดปลวกครับ เห็ดกอแดงใหญ่ดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ นี่ อันนี้เห็ดเผิ้งกระเบ้าครับ ดอกหนึ่งครับ งามๆ เลย เห็ดเผิ้งกระเบ้าครับ เห็นบ่ ครับ จอย เห็นบ่ <laughs> นี่ครับ มื้อวานเราไปเก็บอยู่ข้างทางนะครับ ทางไปศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งแต่บ้านบ่าวยง ออกคือกันครับ โซนเดียวกัน เห็นบ่ นี่ครับ ป่าบ้านยางกุดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าจะถามบ่าวยงเลยครับ ผมขี้คร้านตอบนะครับ ป่าบ้านยางกุดครับ ความชื้นหลายแฮงครับในป่าเนี่ย หน้ากล้องผมเบลอเลย อันนี้เห็ดเผิ้งขาเกี้ยงครับ
มีแต่เห็ดยอดนิยมเลย แกงแซ่บ
พอได้แกงรวมกันอยู่เด้อมื้อนี้ พี่น้องกินนำกันแซ่บๆ ครับ นี่ ถ้ามีเห็ดปวกอยู่เนาะ เหลืออยู่เนาะ เฮาก็จะมาแกงรวมนะครับ ให้พี่น้องกินนำกันแซ่บๆ เลยมื้อนี้ ไปหากันต่อครับ
เห็ดอุบลถึงเห็ดปวก หาเห็ดใหม่ที่เดียว
นี่ครับ ดอกนึงครับ
ผึ้งตองค่ะ
เห็ดหยัง บ่แม่นเห็ดเบื่อครับ แต่เป็นเห็ดปวกตาบครับ
เนาะ นี่ค่ะ แค่นเลย
จิ้มเข้าไปใกล้ๆ กันตัว จิ้มเข้าไปใกล้ๆ เออ เห็ดปวกตาบ หามันบ่ได้เรื่องลึกขนาดนั้น
มันเหนียวเด้ มันเป็นหญ้า แม่นบ่ เห็ดปวกตาบ ดอกมันบ่นี่เนาะ
ไหนมาดูสิ เช็คหน่อย ขอเช็คหน่อย
แม่นบ่ แม่นเห็ดปวกเหรอ
เห็ดปวกนะ เห็ดปวกตาบดอกหนึ่ง
บ่เคยได้เก็บ
เห็ดผึ้งกระจ้อนครับ
โอ้ ผึ้งกระจ้อนดำ
เห็ดผึ้งกระจ้อนครับ หมู่หนึ่งงามๆ เลย ชาวบ้านก็หลายครับมื้อนี้ครับ เห็ดระโงกไข่หนึ่งครับ ตัวนี้ไข่เดียว บานดอกหนึ่ง ย้ายป่ามาแล้วครับ มาหาเบิ่งป่าใหม่เบิ่งครับ อยู่พู้นคนหลายแฮงครับ <laughs> บ่ได้เห็ดเลย ย้ายมาหลายหม่อง
เห็ดตะเคียนค่ะ ได้เก็บแล้ว
จอย ไปหาต่อ
เห็ดผึ้งหวาย
ครับ จูมงามๆ เลยครับ เห็ดผึ้งตองแดง
เดี๋ยวก่อน ค่ะ
สองดอกครับ เห็ดดอกควายครับ ขึ้นทางนี้ไป
ให้เหงามัน โอ้ย กำลังออก
ทางนู้นครับ ทางนู้นเลยพี่น้อง นั่นไง เห็นไหมครับ บักโคยลิงครับ ด้านหน้า หน่วยสุกครับ กินได้ครับ ผลไม้ป่าชนิดหนึ่งที่แก้หิวได้ดีนักแลนะครับ หวานครับ กินได้ หวานหวาน เป็นเห็ดผึ้งตองแดงครับ ติดฮากไม้ เครือไม้นิดนึงครับ เก็บแรงไม่ได้นะครับ หักเปาะเลยเด้อ มิดจูมิดจีนบ่ทางใน
เดียว
มิดจีนบ่ล่ะ
บ่มีเลย
มันอยู่แค่นี้
แม่น
ก็ต้องตัดขานะครับ โอ้ย สวยงามแม่ แต่ละดอก ตัดขาก่อนดีครับ ไม่ตัดขาเลยไง นั่นแหละ
ดินบ่ค่อยหลายเนาะ เห็ดแบบนี้ดินบ่หลาย
มา เอฟซี เบิ่งไกลๆ บ่นั่น มันเห็ดเผิ้งทองแดง
ราคา
ครับ นี่เป็นเห็ดที่ตลาดต้องการแฮงนะครับ ซึ่งมันบ่สามารถหาให้ได้นะครับ เห็นบ่ ดอกจะมีลักษณะคล้ายๆ กับเห็ดยานางิ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ถืกฝนซื่อๆ ถ้าดอกตูมขนาดนี้ ดอกตูมจังซี่นี่ แกงแซ่บแฮงนี่ ดอกตูมประมาณนี้ครับ แกงแซ่บแซ่บ
มันกระตูมเหมือนกัน
อ่ะ ฝนมาตกครับ จับแฮงบ่ได้ครับ มันเปาะ ส่องอยู่เบิ่งอันนี้นะ ส่องอยู่เบิ่ง มันจะเห็น นี่คือเฮาแนมผ่าน บ่เห็นอะไรละ ปะ อึ๊บ เดี๋ยวแยกมาฝั่งนี้บ้างครับ
มีมารยาทแบบนั้น
โอ้ น้องจอย
เอาสิออกไปนั่งทาง
ลูกน้องผมครับ อยู่ทางฝุ่นทางใน จอย
เขาจะบอกเขากวนเลยเนาะ
เห็นนะครับนะ ข้างในมันอยู่โซนเก่าครับ เพราะว่ามันหล่มลงมา
เขาจะบอกสองดอก
เด้อ สวยงามสวยงาม โอ้ ดอกบางอย่างเลย เมื่อวาน ฝนตกซื่อ งามแฮงครับ หลากหลายเห็ดเฮา เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งครับ ผึ้งตองตีนตัน แม่นเนาะ เห็ดผึ้งขาขนดอกนี่ เห็ดผึ้งขาขน เห็ดผึ้งตองขาขนครับ แต่บุญซาลันพอดอก นี่ หมอยง เห็ดผึ้งตองแดงครับ กรุบกรอบอร่อย สองดอกครับ เห็ดผึ้งตองแดงเรา ดอกสวยๆ งามๆ โอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง
หาดูให้
หาเห็ดปวกบ่ ที่หากไม้ง่ายจัง เออ นั่นแหละ ปาดใส่ข้าเจ้าเหมือนกันแหละ ง่ายดิ หลายดอกเลยนะครับน่ะ เอาเลยครับ เห็ดเผิ้งตองครับ เห็ดเผิ้งตองดำครับ ครับ เห็ดเผิ้งตองดำ ดำอีหลีครับ ครับ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เอาแนวเห็นบ่เนาะนี่เนาะ ดอกดำปี๋เลยเด้ครับ เห็ดเผิ้งตองดอกหนึ่งครับ สุดยอดเลยครับ เห็ดเผิ้งขาขน ปวกเฒ่า โอ้ย สุดยอดเลย เห็ดปวกตาบดอกใหญ่ๆ อันนี้สำหรับเอาไปปิ้งป่นนะครับ แซ่บ ของอ้ายแล้วนะครับ โอ้ย เข้างามเลย พี่น้องเอ้ย เห็นรังแร้แล้วนะครับ ดอกงามๆ นี่นะ
สามดง คือบางใด
ได้หลายบ่ครับ
มันครับ บ่ว่า FC ครับ มาจากบ้านใดกันครับ
บ้านสะพูครับ
อ๋อ บ้านสะพูครับ FC สะพูนะครับ เต็มกะต่าเลยครับ มันๆ ครับ
เห็นจ้ะ
ครับ
อยู่ทางในค่ะ
เห็ดเผิ้งตองดำครับ โซนนี้ครับ
ทองแดงค่ะ
ดอกงามอยู่เด้ ดอกดำแฮง
ดอก
มีดอกนึงเก็บดอกนี้นำเลยได้ปะ
เอ้ย
เอาเก็บก็ได้
นะคะ แม่บ่เห็นเลยดอกดำๆ ไปเคลียร์ไป เออ จำได้
นี่นะครับ
ดอกนี้งามเนาะ โอ้ แดด แดดฝน
เห็ดขี้กะโรยดอกบางใหญ่นะครับ
กำลังออกเนาะ
ไม้ตีหัวบ่โยงแล้วเมื่อกี้ <laughs> อะไรงง
แนวนี้ดอกมันบ่ใหญ่ ส่ำนี้ก็บานนะ
สำหรับอันนี้ นี่คือเห็ดข้าวจี่ครับ แต่บ้านบ่าวยงบ่เคยกินนะครับ ผมก็จะบ่เก็บ
มันคือดอกไม้
โอ้ โฮมนี่หลายดอกเนาะ
ดอก
ดอกบักใหญ่หนึ่งครับ
ตาก็บ่ดี หูก็บ่
ครับ นี่คือเห็ดของมงนะครับ ดอกกำลังงามเลยครับ ให้เรา เป็นเห็ดเบื่อกินบ่ได้ครับ มันถืกฝน เห็ดถืกฝนครับ
งามแฮงดอกนี้
เห็ดผึ้งต้องขาขนดอกใหญ่ๆงามๆครับ นี่ดอกนึงครับ กำลังจูมๆเลยนะครับ ออกเป็นคู่บ่
แม่นค่ะ
นั่นก็ว่าอยู่ ใหม่คือมันซีเมนต์แท้ๆ ดอกนึงก็ได้ครับ ขายาวเนาะ หาตั้งแต่เห็ดครับในป่าบ่ได้เบิ่งภาพบรรยากาศจั่งซี้โดนแล้วเนาะห้วยสำราญครับ ว่าสิมาหาเห็ดตับควายนะครับ ก็น้ำท่วมป่าซะแล้ว นี่นะครับ น้ำท่วมป่าเมื่อแล้วครับ ฝนตกแฮง หาสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ ปกติช่วงนี้ถ้ามันออกนะครับ น้ำท่วมสิได้เก็บเห็ดใต้น้ำกัน แต่เห็ดไม่ออกนะครับ ครับเห็ดเนาะครับ ปาดเลย ปาดเลยก็ได้ จุ๊บ
มันอ่อน ต้องเก็บขึ้น
ช่วงขากลับครับหาเพิ่ม โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดกับใบไม้ ให้สิแนมเห็น ถ้าให้แนมจั่งใด แนมยากแฮงครับ ผึ้งตองดำครับ สองดอก ถ้าไฟบ่ไหม้มันจะออกหลายกว่านี้ โฮมนี่นะครับ ไฟไหม้ ครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่บ่าวยงกับสาวหลานพามาหาเห็ดอยู่แถวบ้านนะครับ นอกก็ออกอยู่เมื่อวานนี้ หลังจากเที่ยวไปหาเบิ่งข้างทางนะครับ แถวศรีสะเกษ <laughs> พอ มันก็เป็นหม่องที่เคยเก็บแหละครับ แต่ว่ามันหากอยู่ใกล้นะครับเนาะ นี่นะครับ มื้อนี้เฮาก็หมานเติบ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มักลืมสักไลค์ กดติดตามช่อง Alangsaon นะครับ นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันไปไสนะครับ เฮายังมี วิถีอีกหลายอย่างที่สินำเสนออยู่เนาะครับเนาะช่วงนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จอยในนี้
นี่เลย
จอยนี่เลย
เข้าตรงกลางนะครับ นั่งลงครับ สวัสดีครับ เร็ว นั่งลง โอ้ย คะแนนแต่ผู้เดียวนี่ละ บ่ปากบ่ติง
บ่ดื้อเลยค่ะ มาเก็บเห็ดก็บ่ต้องย้านเพิ่นสิเหยียบ เพิ่นสินั่งรอ
มา